เฮ้ยพี่
ขับรถใหม่ๆอ่ะ ซิ่งกันหน่อยเปล่า
จัดเด้ ไปพี่ปะ
ลูกพี่เรามีเรื่องว่ะ
เฮ้ย เฮ้ยขับไปดูตามมาตาเรือเลยวะ
ก็ลูกพี่มึงอ้วนอ่ะโง่ก็โง่เดินไม่ดูเหี้ยอะไรเลยอ่ะ
โอ้ยสัตว์นี่มึงเอาไงอ่ะ
คุยอะไรอ่ะ
เว้ยอ่ะเว้ยอ่ะ ไอสัตว์มึงเอาไงวะ
จะต่อยลูกพี่กูต่อยกูดีกว่าไอ้สัส
มาดิสัตว์
เฮ้ยสัตว์ เฮ้ยเหี้ย
โอ้ยสัตว์ สัตว์เฮ้ยมึงโดนกูแน่
โอ้ย โอ้ย
สัตว์มึงเอาไงวะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนโอ้ยเฮ้ยเหี้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยกู ไม่ยอมด้วย
อ่ะ
ไม่ได้การแล้วว่ะไอ้เหี้ยนี่มันจะเกินไปแล้ว ไปเฮ้ยพวกมึงกับส้นตีนเราถอยกันดีกว่าว่ะ
ไปเลย ตัดจะขึ้นมาไอ้สัตว์นั่งไป
แม่งตาย
มึงเจอกูแน่รอบหน้า
ทีมพวกมึงอ่ะมันปัญญาอ่อนมึงมันแค่อ้วนปัญญาอ่อน
ยาอ่อนแล้วเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
เว้ยสัตว์เฮ้ยพวกเราไป
โอ้ย
เอาไปช่วยมันดิ
เอาเหี้ย พี่เป็นไรบ้างพี่ เจ็บตรงไหนอ่ะ
อุ้ยอุ้ยเจ็บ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 
พี่ผมว่ามันไม่ได้แล้วอ่ะแม่งมาเราถึงที่เลย
กูว่านะงานงานเนี้ยต้องแก้ว่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปหาอาวุธเดี๋ยวพี่โทรเรียกพวกเลย
ได้เจอกัน ฮัลโหล
เฮ้ยใครโทรมาเฮ้ยภาคภูมิโทรมา
เฮียกูโดนเล่นว่ะ มึงมาช่วยกูหน่อยดิ ขอด่วนๆเลยไปแก้เลยวันเนี้ย มึงมาดูสภาพกูดิมันทำกูขนาดนี้เนี่ย เออเออมาเลย เออเออเจอกันเจอกัน
โอ้ยเฮียกระทืบลูกพี่กูไอ้สัตว์เดี๋ยวเจอไอ้เฮียไม่เท่าไหร่หรอกพวกมึง
เฮียเอ้ยวันนั้นแม่งทำเราเจ็บไปเยอะ กูรู้นะไอสัตว์ว่าพวกแม่งอยู่ที่ไหนอะแต่วันเนี้ยเราไปเอามันแน่
พี่ผมเตรียมอาวุธมาแล้วพี่
เดี๋ยวมึงเจอกูแน่
เฮ้ยไอสัตว์นั่นไงพวกมันอะ
พี่ไอ้พวกนั้นใช่เปล่าที่มันกระทืบพวกพี่อ่ะ
เออพวกเฮี้ยนั่นแหละ
ได้เดี๋ยวไปจัดการ
ไม่เอาจะเล่นบอกฟุต
เอาว่ากลับบ้านเล่นเกมดีกว่า
บอกฟุตพ่อมึง ติดเกมเหี้ยอยากเล่นโรบอก
เฮ้ยมึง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 ว่ามันจะกลับมาแก้แค้นเราไหมวะไอ้วันไอ้วัน พวกมันไม่แก้หรอกแม่งทรงปัญญาอ่อนมากเลยเว้ยแม่งมาเหยสัตว์ให้หมดเลย
ก็ว่างั้นไอ้เหี้ยสภาพลูกพี่มันอ้วน
เฮ้ยลูกพี่อยู่นั่นกันอ่ะ
ไปของเราลุยเฮ้ยไปไอสัตว์ของเราลุย
เฮ้ย
นี่ไง
สัตว์เอามันให้ได้นะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยพวกแม่งนี่หว่า
อะไรวะลูกพี่ อะไรวะเหี้ยแล้วเฮ้ยเหี้ย
อ๋อไอ้เหี้ย เฮ้ย
แม่งมีของเข้าไปชิบหายแล้วว่ะ
เหี้ยลูกเหี้ยอะไรวะน่ะ
เหี้ยแล้วเอาไงดีวะลูกพี่
เฮ้ยสัตว์เอาไง
เฮ้ย เฮ้ยตัดทำไมอะเฮ้ย
ยิงใครอะ ไอ้เหี้ย
ไม่มีของกันเลยว่ะไอ้สัตว์ทำไงดีวะ
กูมีกระบอกหนึ่งกูมีสัตว์
เหี้ย
นี่ไอ้เหี้ย
ว่าเราสู้มันได้แล้วไปลุย
ไอ้น้ามานี่เร็ว
ไอ้น้ามาเร็ว
มาเร็วเพื่อน
เฮ้ยไอ้เหี้ยนะ
อ้าวไอ้เหี้ยแม่งตาย เว้ย เหี้ย เออ เจน พี่
เฮ้ยไอ้นะเป็นไรเนี่ยเออ
ช่วยด้วย
นะมึงโดนยิงตรงคอเหรอ
แกกูหน่อยเชี่ยพ่อมึงอะปืนอะ แกกูหน่อยเพื่อน
นะไอ้
เอ้ย
กูจะ
พี่ผมไม่ไหวแล้วปืนผมไปใช้
โอ้ยนะ
เออผมฝากด้วยพี่
สองหนึ่ง
มึงตาย
ลูกพี่ผมโดนยิงขา
โอ้ยโดนยิงมือ ไอ้ยี่พิมพ์เอากระสุนมาดิไอ้พิมพ์ไปไหน ไอ้พิมพ์
เฮ้ยเหี้ยกระสุนหมดไอ้เหี้ย เฮ้ยสัตว์อย่าเข้ามา เฮ้ย เฮ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยอ้วนวันนี้วันตายของมึงมึงฆ่าเพื่อนกูมึงตาย
เฮ้ย
เฮ้ยลูกหยุด ลูกอย่าทำเขา ลูกจะทำอะไรน่ะ
ไอ้เหี้ยนี่มันหลวงพ่อบาสที่เคยกินขยะนี่หว่า
จะทำอะไร
ผมจะฆ่ามันไง
ลูกจะฆ่าเขาไม่ได้เขาเป็นคนเหมือนลูก
ก็เขาฆ่าเพื่อนผมก่อน
กาดี้ลูกฆ่าเขาเพื่อนลูกก็ไม่ได้ฟื้นมาหรอก ลูกก็รู้ดี
แค้นตาต่อตาฟันต่อฟันผมจะฆ่ามัน
ไม่ได้ลูก ลูกเป็นคนดีกว่านั้นปืนที่ลูกใช้อ่ะมันใช้ฆ่าคนอื่นมันสิ่งไม่ดี พอรู้ว่าลูกเป็นคนดีที่ลูกใช้น่ะไม่ว่าลูกจะฆ่าเขาไปอีกกี่ร้อยศพไอ้โรสเพื่อนลูกมันก็ไม่ฟื้นมาหรอก เชื่อเถอะลูก ยอมยอมซะ เขาฆ่าคนอื่น เพื่อนเขาฆ่าเขาก็ต้องไปติดคุก แต่ลูกยิงคนอื่นเนี่ยลูกรู้ไหมแค่นี้มันก็หนักมากพอแล้ว คนอื่นบาดเจ็บมากพอแล้วพอเถอะลูกเอาปืนให้พ่อซะพอเถอะ ดีมากลูกชาย
เฮ้ยนายเราว่า เราทั้งสองฝ่ายก็สูญเสียมากพอแล้ว เราพอกันแค่นี้ไหม
ได้
หลังจากที่สองแก๊งนี้ได้ทะเลาะกัน สุดท้ายเขาก็ได้มาฟังบาทหลวงแล้วก็กลับมาเป็นเพื่อนกัน หลังจากนี้จะไม่มีการทะเลาะกันเพราะได้ฟังไอ้บาทหลวงบาสมันพูดมาแล้ว